สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตพลังงานนะคะ แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนของคุณหรือพลังงานที่ไพ่สื่อมาถึงหมอแจน อาจจะพูดเรื่องความรักการงานการเงินหรือภาพรวมนะคะ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ณวันที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นพลังงานช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็น energy 1-3 เดือนก็ได้เช่นกันนะคะ ดูซิไพ่จะบอกอะไร คุณบ้างนะ สิ่งใหม่ๆหรือสิ่งอะไรที่กำลังจะเข้ามานะคะ อยากให้เราได้รับรู้นะ วันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็น energy พลังงานของ การเฝ้ารอคอยนะคะ รอคอยอะไรก็ได้นะคะ สองสิ่งสองอย่างนะคะสองอย่างที่กำลังจะตัดสินใจคนสองคนงานสองงาน นะคะ จะเอาหรือจะไม่เอานะคะการเชื่อมโยง connection ถ้าเป็น energy การที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ การสับสนลังเลยังมีอยู่ค่อนข้างมากนะคะ บางพลังงานนะคะ บางพลังงานที่นะคะเปิดขึ้นนะ อาจจะแบบ นอน กลางคืนนะคะ อาจจะมีสะดุ้งตื่น รู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่อง อะไรเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะ คุณกำลังรู้สึกว่าในอนาคตมันเป็นสิ่งที่เรานะคะ มองไม่เห็น เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ เราไม่สามารถคาดเดาได้นะคะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าจะได้ความกระจ่างหรือจะได้คำตอบ คือถ้าใครอยากจะกำลังรู้สึกมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรไม่ได้เครียดหรือวิตกกังวลจนเกินไป นะคะ แอดไลน์ดูดวงกับหมอแจนเลย อันนี้ตอนนี้หมอแจนยังมีคิวให้อยู่นะคะ มันเป็นพลังงานที่คุณอยากได้รับความสบายใจนะคะ ความสบายใจการไตร่ตรองนะคะ แต่บางครั้งเรา รู้สึกใช้สัญชาตญาณเวลาที่เราไม่สามารถเราไม่มีสมาธิเราเกิดความสับสนลังเล เราเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์เอง เราอยู่ใกล้กับสถานการณ์นั้นจนเกินไป เราจดจ่อกับสถานการณ์นั้นจนเกินไป เราก็จะไม่ได้คำตอบนะคะ อันเนี้ยสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือไม่ให้เราเครียดหรือวิตกกังวลจนเกินไป เราต้องดูดวงส่วนตัวเพื่อนะคะ คุณจะได้รับคำตอบที่เป็นความกระจ่างที่เป็นความสว่างนะคะ เป็นคำตอบที่นำทางว่าคุณควรจะเดินไปซ้ายขวาหน้าหลังดีนะคะ ขึ้นอยู่กับ บางคนบางพลังงานนะคะ เช่น คุณอยากจะไปในอนาคตข้างหน้านะคะ คุณมีความวิตกกังวลว่ามันจะดีไหม หรือมันจะไม่ดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณมี energy พลังงานนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักความสัมพันธ์หรือด้านการลงทุนนะคะ หมอแจนยินดีให้คำปรึกษานะ อ่านกฎกติกาพร้อมโอนนะคะ ถึงแอดไลน์ ID มานะคะเพื่อนๆนะคะ นะ 4ถ้วยนะคะ ตอนนี้นะคะพลังงานของไพ่ค่อนข้างที่จะนะคะยืนยันว่า นะคุณต้อง มันเป็นสถานการณ์ที่ยังไม่เป็นใจอะนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่ยังไม่เป็นใจ นะ คุณอยากได้รับความเปลี่ยนแปลงที่ให้มันไปเร็วกว่านี้ได้ไหม ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณอยากให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปเร็วๆได้ไหม เหมือนแบบให้คุณหาทางออกได้นะคะ พลังงาน energy นะคะ ใต้สำรับนะคะ เป็น 10 ไม้นะ 10 ไม้สิ่งที่คุณแบกไว้นะคะ อาจจะเป็นความคิดความรู้สึกของตัวคุณเอง ในเรื่องงาน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ภาระที่คุณต้องรับผิดชอบ คุณแบกความรู้สึก หรือคุณแบกความรู้สึกของใครคนใดคนหนึ่ง ที่คุณไม่สามารถหาคำตอบ หรือไม่สามารถวางความรู้สึกณตอนนี้นะคะ คุณกำลังไม่พอใจกับบางสิ่งบางอย่าง บางสถานการณ์ที่มันรู้สึกไม่มีการติดต่อสื่อสาร มันเงียบนะคะ เฝ้ารอคอยก็แล้ว หรืออะไรก็แล้ว ไม่ได้รับคำตอบ ทีนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ากดดันหรือใจจดจ่อ เหมือนเราประหนึ่งว่านะคะ กำลังรอรถไอศครีมอยู่ ถึงเวลานี้แล้วรถไอศครีมน่าจะมา แต่รถไอศครีมไม่มา รถไอศครีมก็ไม่ได้โทรบอกเราว่าวันนี้เราจะไม่ได้เข้ามาขายนะ เราก็รอชะเง้อชะแงเฝ้ารอคอยนะคะ ว่าเมื่อไรนะ เมื่อไรนะ จนเรากำลังรู้สึกว่า ฉันกำลังรู้สึกเครียดเกินไปหรือเปล่านะคะ คุณกำลังคิดว่านะคะอยากจะเริ่มสิ่งใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเช่น6เหรียญ1ไม้ อยากให้คนคนนั้นเขานะคะ มาแสดงออกความรับผิดชอบ ซึ่งความรู้สึกที่มีต่อคุณ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกถึงฉันเหมือนกัน ทำไมเขาไม่แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกนะ เราก็ได้ให้ความรู้สึกเขาไปหมดแล้วนะ คุณก็รอคอยว่าเมื่อไรจะได้เริ่มต้น เมื่อไรสิ่งนั้นจะมาถึงนะคะ โอกาสการให้และได้รับ หรือการแสดงออกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือรอเงินนะคะ รองาน รอความช่วยเหลือนะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกัน หรืออาจจะเป็นงานก็ได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆ เป็นพลังงานนะ เอาละค่ะ นะ energy ที่ออกมานะคะ 8 ถ้วยนะคะ เป็นพลังงานที่คุณนะคะ อยากจะวางนะ คุณอยากจะวางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สลัดหรือนะ ออกนะ เพื่อออกตามหา passion นะ จิตวิญญาณของคุณนะคะ เขาบอกว่าการออกตามหาหรือนะ การสงบ นะออกเดินทางเห็นไหมคะเนี่ยออกเดินทางจากจุดที่เราเหมือนสับสนลังเลไม่ได้คำตอบคุณอยากเดินออกไปจากงานนี้ไปจากความสัมพันธ์นี้คนที่ไม่ได้ให้อะไรกับคุณเลยไม่ได้แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกคุณอยากจะเดินไปนะเพื่อสร้างความหวังกำลังใจแต่ก่อนที่คุณจะเดินออกไปจากสิ่งตรงนี้นะคุณจะถามกับตัวเองไต่ตรองใคร่ครวญอยู่กับความเงียบหรือระยะเวลาที่ยาวนานมากๆนะคะไพ่ฤาษีกับไพ่ The Sun เนี่ยนะคะก็คือเป็นไพ่ของเราต้องปรึกษาผู้รู้นะคะปรึกษาผู้รู้หรือปรึกษาหมอดูนะคะพลังงาน8ถ้วยออกมากับ8ดาบนะคะเพราะว่าเราอยู่ในพลังงานที่เห็นไหมคะมันเป็นธารน้ำแข็งหิมะตกตอนนี้หิมะนะคะกำลังละลายนะ8ดาบนะคุณโดนผูกมือคุณโดนผูกตาอยู่นะมันเป็น energy ที่ธารน้ำแข็งกำลังละลายเรากำลังรู้สึกว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในความรักความสัมพันธ์นะคะมันกำลังเปราะบางมันกำลังไม่ปลอดภัยมันหาทางออกไม่ได้นะคะฉันนะจะทำอย่างไรดีถ้าคุณมี energy แบบนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเราไม่สามารถพูดคุยกับใครได้หรือบางคนเราไม่สามารถไปคุยกับเพื่อนข้างๆที่รู้จักเราได้เป็นการส่วนตัวนะคะเพราะเขาอาจจะมีเรื่อง gossip หรืออะไรมาถึงเราทำให้เราไม่พอใจนะคะแต่ถ้าเราปรึกษากับหมอดูคนนั้นอย่างเช่นถ้าปรึกษาหมอแจนหมอแจนจะไม่ได้เอาคุณไปนินทาให้คนนั้นคนนี้ฟังว่าอะไรหรอกค่ะเพราะเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะเราคุยจบแล้วเราก็ลืมขนาดหมอแจนนะคะพูด คลิปในดูดวงเนี่ยไปหมอแจนก็ลืมแล้วมีลูกดวงมาคุยไปเรื่อยๆหมอแจนก็ลืมนะคะจำใครอะไรไม่ได้หรอกค่ะแต่จำ story ได้ว่าเป็นเรื่องประมาณนี้แต่พอหายไปก็จำไม่ได้ว่าเรื่องนี้ของคนนี้ชื่อนี้จำไม่ได้ค่ะนะส่วนใหญ่ที่ยก case study ให้นะคะเพื่อนๆในคลิปก็คือเราแค่ยกตัวอย่างแล้วก็พูดเพื่อเป็นวิทยาทานให้เพื่อนได้ฟังเท่านั้นนะคะพลังงาน Devil กับ Temperance พลังงาน Devil อยู่ตรงนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่นะบางสถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่เรายังไม่พอใจกับสถานการณ์เรากำลังคิดว่ามันมีโอกาสที่จะมีการมาปรับความเข้าใจไหมมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไหมมีโอกาสที่มันจะได้ปองดองหรือมันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะขยับขยายไหมนะมันเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่าคนคนหนึ่งรักเรา เราเจอคนคนหนึ่งที่รู้สึกรักนะมันมี passion มันมีแรงดึงดูดนะในพลังงานที่เราเจอคนคนนี้มันเหมือนเป็นพลังงาน energy ที่ ดอกไม้ไฟนะคะ สว่างไสวนะเมื่อมันจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีการ action อะไรบางสิ่งบางอย่างไม่มีการแสดงออกไม่มีการสานความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องมีการเงียบหายกันไปมีการห่างกันไปนะคะสถานการณ์ไม่เป็นใจนะจากความรู้สึกที่ดีนะคะดอกไม้ไฟที่จุดดับหมดแล้วมันก็เป็นวันที่มืดมิดนะคะเพราะว่าดอกไม้ไฟมันเป็น energy ที่ พลังงานที่จุดนะคะเหมือนพลุดอกไม้ไฟแป๊บเดียวใช่ไหมคะนะคะตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นเรากำลังไม่พอใจกับสถานการณ์ที่คิดวนเวียนว่าเรายังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้คนคนนั้นก็อาจจะเอาเราออกจากหัวไม่ได้มันเป็นพลังงานที่นะคะเขาบอกว่านะคะเนี่ยมันเป็น energy ของคามิกนะคะเห็นไหมคะความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นแล้วแต่ทำไมคะเราก็คิดว่า มันยังไม่จบบางคนนะคะเงียบหรือหายไปจากเราโดยที่ไม่ได้จัดการนะไม่ได้จัดการหรือไม่ได้รับผิดชอบความรู้สึกตรงนั้นหรือไม่ได้บอกหรือไม่ได้เคลียร์นะคะมันเป็นการที่อีกคนหนึ่งกำลังจะเดินไปข้างหน้าอีกคนหนึ่งกำลังรอคอยอีกคนหนึ่งนะคะมันก็เลยรู้สึกว่าเป็น energy ที่ ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้คำตอบนะคะอาจจะความรู้สึกคำพูดของเขานะคะความรู้สึกมีนะคะแต่การกระทำของเขานี้มันใช่หรือเปล่านะคะให้คุณคิดพิจารณานะคะมันเป็นพลังงานที่ตอนนี้นะคะพลังงานของ สิ่งที่นะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคนคนหนึ่งก็อยากจะเอาชนะนะคะในความรักความสัมพันธ์ของคนคนหนึ่งนะคะความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอนะคะ The Chariot นะมีความขัดแย้งนะคะมีความย้อนแย้งแต่มีความรู้สึกเซนซิทีฟในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีความแตกต่างมีระยะทางและคนคนนี้นะคะก็นะคะนั่งอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นผู้เขาเรียกว่าอะไรชนะในความรู้สึกของตัวเองชนะในความสัมพันธ์โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์นะคะ นะเช่นการไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกที่เขามีต่อคุณแปลว่าเขานั้นชนะกว่านะคะมันเป็นความรู้สึกที่ เหนื่อยนะคะม้าศึกรถศึกนะเหนื่อยหนักคุณต้องอดทนนะคะอดทนกับอะไรคะอดทนกับอีโก้หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คนคนนี้นะคะเห็นไหมคะพลังงานของเขาเป็นคนเก่งเป็นคนที่ชนะอุปสรรคทุกอย่างทำงานน่าจะมีหน้าที่ตำแหน่งหรืออะไรที่ดีๆมากๆแต่ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเขาไม่ได้ทำงานอะไรเลยในความรักความสัมพันธ์มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเห็นไหมคะเหนื่อยเป็นผู้ที่แบกรับภาระนะคะแบกความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ไว้คนเดียวพยายามจะให้มันเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์พยายามมองเห็นอนาคตพยายามมองหาอนาคตในความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้แต่มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีหนทางนะมันน่าจะมีแสงสว่างบ้างแต่สิ่งที่ได้มาคือความเงียบเงียบกริบนะคะไม่มีการติดต่อสื่อสารสถานการณ์ที่เราจะเอาอย่างไรดีนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคะความเปลี่ยนแปลงนั้นได้เกิดขึ้นแล้วแหละแต่แค่เรานะคะไม่ยอมรับหรือสถานการณ์นี้ไม่มีการติดต่อสื่อสารไม่มีการติดต่อสื่อสารซึ่งไม่มีการติดต่อเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารแต่พลังงานของคนคนนั้นก็ยังเชื่อมโยงมาถึงเพื่อนๆที่ตรงนี้วันนี้ที่คุณได้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะมีพลังงานราศีกันราศีกรกฎ ราศี มังกรนะคะคนที่อยู่ห่างไกลคนที่ไม่ได้พูดไม่ได้แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกนะคะ จะบอกว่า มีบางสิ่งบางอย่างอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ไม่เท่าเทียมกันนะไม่เท่าเทียมกันถ้าถามว่าครั้งนี้มันเป็นความรักไหมมันเป็นความรักคุณและเขานะคุณรักเขาเขาก็รักคุณนั่นแหละต่างคนต่างรู้แหละนะคะแต่ตอนนี้เห็นไหมคะ7เหรียญมันเป็นพลังงานของเรานะคะ ต้องการความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่นะคะคนคนนี้กลับกระทำพฤติกรรมนะคะ3ดาบให้เราเห็นไหมคะสถานการณ์อย่างไม่เป็นใจ9เหรียญนะคะความมั่นคงในตัวตนของตัวเราเองและเขาก็รักความมั่นคงหรือในตัวตนของเขาสถานการณ์ยังไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ เพราะว่านะสิ่งที่เรานะคะกำลังเจ็บปวดเสียใจครั้งนี้สิ่งนี้ที่ไพ่บอกคุณวันนี้นะคะเพราะว่าสิ่งที่เรายึดไว้นะสิ่งที่เรายึดคือความเสียใจนะความเสียใจจากความรักที่เรายึดไว้3ดาบ4เหรียญนะคะยึดมันมั่นคงเลยและสิ่งที่เราเสียใจหนักนะคะก็คือแฮงแมนนะมุมมองนะคะที่แตกต่างกันเขามองมุมนี้เรามองอีกมุมหนึ่งและนะคะมันยังไม่ได้คำตอบนะคะหรือมันยังไม่ได้สิ่งนั้นที่เรารอคอยมันเป็นสถานการณ์ที่เราติดนะคะ สตั๊กอะชะงักนะคะติดอยู่กับความเจ็บปวดเสียใจติดอยู่กับความที่ขยับเขยื้อนไม่ได้ถึงแม้นะคะเรากำลังว่าเราคงมีโอกาสนะคะบางทีคุณก็คิดว่าวันใหม่เรามีโอกาสใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆแต่นะคะเราก็ยังติดนะคะเนี่ย Hangman นะคะมาถึงพลังงาน energy ของ Devil นะคะมันเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะเขาบอกว่ามันมี energy 9ถ้วยนะคะบางทีคุณและเขาเจอกันเนี่ยมันเป็น energy ของ เรารู้เขาก็รู้สึกโชคดีคุณก็รู้สึกโชคดีนั่นแหละที่ได้เจอสิ่งที่ดีนะเหมือนประหนึ่งว่าเราได้เจอขุมทรัพย์นะได้เจอขุมทรัพย์นะคะแต่นะคะความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมีการบล็อกการปกป้องการ protect หรือเขาไม่ได้ action หรือเขาไม่ได้พยายาม นะคะไม่ได้พยายามที่จะอะไรคะทำให้ความสัมพันธ์นี้งอกเงยงอกงามนะ ขึ้นไปในอนาคตหรือมีหลายสิ่งหลายอย่างมีบุคคลก็ได้หรือมีอะไรก็ได้ที่เราจะต้องต่อสู้นะพลังงานนี้เหมือนเราสู้ในความสัมพันธ์นี้อยู่คนเดียวนะคะ7ไม้นะ7เหรียญนะเขาจะดูซิว่าคุณจะทำยังไงหรือว่าความรักความสัมพันธ์หรือเขาดูว่านะจะได้อะไรจากสิ่งนี้นะคนคนนี้กำลังคิดว่าเขาจะไม่ลงทุนในความสัมพันธ์หรือตอนนี้คุณก็เลยคิดว่าบางครั้งคุณไม่น่าจะพยายามในความรักความสัมพันธ์นี้เพราะว่าการลงทุนเนี้ยนะคะมันไม่ได้อะไรที่งอกเงยหรือมันไม่เป็นผลดีต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่หมอแจนเชื่อว่านะคะมันเป็นสถานการณ์ที่ต้องติดต่อสื่อสารนะคะคนของคุณต้องพยายามติดต่อสื่อสารมาที่คุณนะคะต้องพูดคุยต้องติดต่อสื่อสารนะพลังงานไพ่ The Star บางคนเรายังคิดว่ามันน่าจะมีความหวังนะเขาอยากติดต่อสื่อสารมาแหละเขาอยากลอมชอมกับคุณเขาอยากประนีประนอมกับคุณนะคะเขาอยากประนีประนอมกับคุณใช่แหละค่ะนะคะแต่ทีนี้มันเป็นสถานการณ์ที่คนคนนี้ยังมีความลังเลสับสนอยู่พลังงาน7ถ้วยมานะคะ7ถ้วยเราก็รู้อยู่แล้วนะคะความฝันจินตนาการนะคะการสร้างภาพการฉายภาพที่ไม่เป็นความจริงนะคะ7ถ้วยเป็น energy ของตัวเลือกทางเลือกเขาเข้ามาพูดคุยหรืออยากพูดคุยหรือประนีประนอมหรือถ้าเขาติดต่อสื่อสารมาคนคนนี้ยังไม่แน่ใจตัวเองด้วยซ้ำไปว่าความสัมพันธ์นี้เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณไปในอนาคตไหมตัวเขานั้นต้องการจริงๆไหมหรือมีตัวเลือกทางเลือกหรือบุคคลอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขายังไม่ action ในตอนนี้หรือในขณะนี้ก็เป็นไปได้เพราะเขาไม่รู้จะเลือกใครดีทุกคนอาจจะดีนู่นนี่นั่นแต่ละอย่างแตกต่างกันนะคะเขาก็เลยมีความรู้สึกไม่มั่นใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือขยับเขยื้อนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็เลยติดกับนะติดกับหรือติดกับดักนะคะเหมือนดอกไม้ไฟที่มันจุดดับไปแล้วและเขาก็อยู่ในที่ของเขาคุณก็อยู่ในที่ของคุณและเราก็เลยเครียดวิตกกังวลเพราะเรากำลังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอเราเจอกันแล้วแต่ทำไมเขาถึงไม่ทำอะไรเลยนะคะคนคนนี้ยังไม่มีความมั่นใจนะคะที่คิดว่าจะเลือกใครสักคนนะคะพลังงาน energy ของนะคะNine of Cups นะคะเป็นพลังงานที่ตัวเขาเองรู้แหละว่าเขามีเสน่ห์นะคะเขาเป็นคนนิสัยโปรยเสน่ห์และเป็น energy ของความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์พลังงาน The Moon ขึ้นมาราศีมีนลัคนามีนนะคะหรือดาวศุกร์ดาวจันทร์เขาอยู่มีนก็ได้เขามีความสับสนลังเลในตัวเองมากๆเลยนะคะคนคนนี้แต่จริงๆเขานั่นรักคุณนะคะแต่เขาไม่ได้ทำอะไรนะการความรู้สึกกับการกระทำหรือการปฏิบัตินั้นสวนทางกันนะคะคนคนนี้นะคะเขายังนะทำอะไรตามใจตัวเขาเองเพราะ energy พลังงานตรงนี้คือหมายถึงว่าเขาจะเป็นคนควบคุมเกมเองในความรักความสัมพันธ์คุณเห็นไหมคะนะถ้าคนคนนี้ได้ติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนะคะหมอบอกเลยในความรักความสัมพันธ์มันยังเป็นความไม่แน่นอนเพราะ7ถ้วยนะคะมันเป็น energy ที่เขาจะฉายภาพอะไรคะฉายภาพยนตร์ภาพยนตร์ก็คือวงการมายานะคะให้เราเข้าใจตามนี้นะเอาละค่ะนะพลังงานนะคะ King of Pentacles ถ้าถามว่าคนคนนี้มีความมั่นคงไหมล่ะคะที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปหรือหน้าที่การงานหรืออะไรต่ออะไรของเขาใช่เขาสามารถทำได้แต่เขาไม่ได้คิดที่จะทำหรืออะไรนะคะเพราะว่าทำไมคะพลังงาน King of Pentacles มันเป็น energy ของ คนที่นะทำอะไรช้าการลงทุนนี้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยการลงทุนของเขาเขาจะได้อะไรกำไรกับ กับความสัมพันธ์นี้เขาจะได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้นะเขาจะได้อะไรกับคุณนะคะคุณนะคะจะให้อะไรกับเขาหรือนะเขากำลังคิดว่าใครดีที่สุดสำหรับเขาหรือเปล่านะคะให้คุณดูตรงนี้นะคะอันนี้มันเป็น energy ที่เราจับพลังงานได้นะที่ไพ่บอกหรือติดต่อสื่อสารหรือจักรวาลอยากบอกให้คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้วันนี้ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ไม่ได้ลง detail ระบุรายละเอียดนะคะว่าราศีไหนหรืออะไรนะคุณคลิกเข้ามาคลิปนี้หรือคุณได้ชมคลิปนี้นะคะสถานการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่าให้คุณคิดว่าพลังงานนี้มันสะท้อนถึงคุณไหมนะคะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าฉันไม่อยากจะติดอยู่กับสิ่งนี้ไม่อยากจะติดอยู่กับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้เอาเราความคิดของตัวเราเองว่าถ้าเรากำลังรู้สึกสับสนในความสัมพันธ์หมอจะให้คำตอบ detail เป็นของคุณเองเฉพาะเจาะจงบุคคลนะคะเพราะว่าหมอไม่สามารถบอกได้เพราะว่าคนที่จะโทรเข้ามานะคะติดต่อคุณหรืออยากประนีประนอมกับคุณหรืออยากขอโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มันยังเป็นพลังงานที่ฉายยังไม่ชัดเจนเห็นไหมคะอยากมีความลังเลสับสนเขาก็อาจจะหายไปอีกก็ได้นะคะทีนี้แต่บางพลังงานเขาก็อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารมาเลยนะคะมันอาจจะเป็นแค่คนเดียวเท่านั้นที่ได้มาชมคลิปนี้ที่คนนั้นติดต่อสื่อสารมาแต่ถ้าเรากำลังรู้สึกนะคะชีวิตของเราตอนนี้เรายังไม่ต้องไปคิดถึงเขาก่อนนะว่าตัวเราเนี่ยจะออกจากสถานการณ์นี้ได้ไงความรู้สึกของเราที่มันหาทางออกไม่เจอนะคะอนาคตของตัวเราเองนะคะปรึกษาหมอแจนได้ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษา30 นาทีก็190 บาทนะคะคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะหมอจะดูให้อย่างชัดเจนและคุณจะได้คำตอบนะคะโอเคนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะรับ Energy นะคะหมอจะทายจากไพ่อ่านจากไพ่เพราะหมอไม่รู้ว่าคุณเป็นใครความรักความสัมพันธ์ของคุณเจออะไรมาหมอไม่ได้ detail ลงรายละเอียดว่าใครเป็นใครนะคะโอเคตามนี้นะเอาละค่ะนะคะถ้าถูกใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะรักทุกคนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ